ขายรถตีเทิร์นขอกำไร 9,000 พอนะ กับเจ้า FD 1.8 SAS นะครับ ปี 2006 สีเทาดำแบบนี้เลยนะครับ สีให้ 85% แล้วกัน หน้ามันเชนเรียบร้อยแล้วนะครับ หล่อมากมาพร้อมกับล้อแม็กสีดำคอสมิกขอบ 17 นิ้วนะครับ คิ้วโครเมียมมาให้รอบคันด้วย ระบบห้ามเบรกคันนี้ได้มาดิส4ล้อนะครับ ไฟท้ายโดนัท โลโก้ H แดงนะครับ โอ้โห อย่างเลี่ยมเลยนะ กันศาสตร์มีให้ด้วย 4 บานเลยมาดูภายใน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 234,000 กิโลพวงมาลัยนี่ใหม่มากๆเลยนะครับ คอนโซลก็อยู่ในสมบูรณ์ เกียร์ออโต้เบาะผ้าเดิมสังเคราะห์จากโรงงานเลยนะ โอ้โห เบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ เป็นเครื่อง4สูบเรียงวางขวาง IB Tech แบบนี้เลย นะ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับ มาเปิดราคาให้เบาๆเลยนะครับ เอาไปที่ 179,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดจัดไฟแนนซ์ก็จัดให้ได้นะครับ ผ่อน 4,839 บาทเท่านั้นเองนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ด้วย 1 ปี 10,000 โล รับประกันช่วงล่าง 6 เดือนนะครับ ยังไม่พอซื้อเงินสดไม่เก็บแวตแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับเหลือกลับบ้านไปด้วย 50,000 นะ ประมาณนี้